การท้องเรื่องหนามยอกอกจะเป็นไปอย่างไรครับเป็นความประสงค์ของท่านเจ้าภาพ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับ ไม่ไม่ดี
ว่าช้าช้า พญาหงส์ ปีกจอน ล่อนลง เข้าไปในดง ฟักทอง นู่นก็ต้น ฟักทอง นี่ก็ใบ ฟักทอง อ้าวโธ่นั่นก็ลูกฟักทอง และนั่นก็เมล็ดฟักทอง แล้วก็เก็บเอามาผสมกลายเป็นแกงส้มฟักทอง
นี่คือเสียงร้องจากดาวตลกของเราขอบคุณเจ้าภาพครับ มอบรางวัลให้นะครับ
ขอบคุณครับ
เวลากันสักนิดนึงครับ
ฉันก็ชื่อหล่น
อ่ะสาวมาแล้วใช้เท่าหนึ่ง เวลาสักนิดครับแจ้งยอดใหม่ครับรวม ทีแรกได้ สี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า ผ้าป่าเมื่อกี้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หกสิบห้า นะครับ รวมทั้งหมดแล้ว ห้าหมื่นสี่พันห้าสิบสี่ เปลี่ยนจาก หกแปดเก้า เป็น ศูนย์ห้าสี่ ครับ
ไม่ต้องแทงแล้วครับเลขมันเคลื่อน ไว้แทงงวดอื่นแล้วกัน ฉันนี่ชื่อไอ้หล่น พ่อแม่ไม่มีแล้วไปสบายแล้วทีนี้ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยนะแม่ฉันเนี่ยก็มาฝากฉันไว้กับท่านขุนหาร มามาฝากกับท่านขุนหารขุนหารนี่ใจดีเป็นคนใจดีนะพอฉันมาอยู่กับขุนหารได้ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยแม่ฉันก็สิ้นใจตายแล้วขุนหารก็จัดการเรื่องศพแม่ให้เรียบร้อย ก็เป็นคนดีครับฉันมาอยู่กับเขาได้เนี่ย ปีแรกๆเนี่ยโอ้โหเงินเดือนสามหมื่นสี่หมื่นนะ คนใช้เนี่ยมีที่ไหนอ่ะขุนหารในใจปั้ม อยู่นี่ประมาณสักเกือบจะยี่สิบปีแล้วสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยเหลือสามบาทสี่บาทแล้ว โอ้โห คนดีขุนหารนะก็จะก่อนนะฉันโอ้โห ชุดนี่เปลี่ยนทุกวัน เนี่ยเหลือชุดนี้ชุดเดียวแล้ว เหม็นนี่คือไม่หมดไม่ให้เหม็นได้เลยแต่ฉันเที่ยวที่นอนทุกวันเนี่ย ขุนหารก็ซื้อให้ไม่ไหวแล้วนี่โอ้แต่ขุนหารนี่แกเป็นคนแบบยังไงบอกไม่ถูกว่ะ เอา คุณหารเนี่ยแกแกมันเขาบ้าหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะเขาแบบนึกจะตบก็ตบนึกจะเตะก็เตะ เออ ฉันได้เก็บความแค้นไว้ได้ก้อนหนึ่ง เก็บเลยแบบโอ้โหเป็นปมฝังใจเลยคุณหารเนี่ยเก็บไอ้เลวมึงอะ ใช่ไหมเก็บไว้เลยกะว่าเงินสองบาทสามบาทนี่นะฉันวางแผนไว้เนี่ยพอเก็บรวบรวมได้สักหน่อยเดี๋ยวไปซื้อหวยเลย เนี่ยซื้อหวยเนี่ยเอาสักสามหกตัวนี่เลขหลายหลักหน่อยนะซื้อปืน พอถูกหวยจะซื้อปืนนะพกเลยสองกระบอก ขุนหารจะมาตบฉันจะมาเตะฉันฉันปักปืนยิงแม่งเลยปัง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  โอ้ยิง ตีแตกเลยนะแกเนี่ย
โอ้โหไอ้ไอ้ลน
อะไร
มึงนี่เป็นลูกน้องที่ใช้ไม่ได้มากๆเลย
ไปไม่ได้ยังไง
ก็กูไม่อยู่นี่กูลูกพี่มึงกูไม่อยู่มึงนินทากูเหรอ
นินทาอะไรแก
ก็เมื่อกี้กูได้ยินเลย
ได้ยินอะไรอ่ะ
ว่ามึงนินทากูใช่ไหม
อาแกได้ยินว่าไง
มึงบอกว่ามึงนี่แค้นกูมาก
เออ
ว่ามึงเก็บความแค้นเอาไว้
ถูก
เอาเงินที่กูให้สองบาทสามบาทไปซื้อหวย
อืม
พอมึงถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
มึงก็จะซื้อปืนสองกระบอก
อืม
พอกูมาถึงมาตบมาตีมึง
อืม
มึงก็จะฟักปืนยิงกูปังปังปังใช่ไหม
แกได้ยินอย่างนั้นไง
ก็เอ้ย
ขุนหารคนอย่างแกเนี่ยเขาเรียกคนหูตอแหล หูตอแหลเป็นยังไง
มันยังไงวะ
หูตอแหลเป็นยังไงฟัง
เป็นยังไงอ่ะ
ก็ฉันจะบอกว่าฉันจะซื้อปืนจริงนะเวลาแกไปทวงหนี้ที่ใครเนี่ยมันไม่ยอมให้แกมันไม่ยอมให้แกนะ มันจะมาทำร้ายแกมันเกิดฮึดสู้ขึ้นมาไง
เออ
เออฉันก็ฟักปืนยิงมันปัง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 เลย
โอ้โห
อ่า
เออถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีสิวะหลน
ดีอยู่แล้วฉันไม่คิดทำร้ายแกหรอก
เออโอ้โห ต้องอย่างนี้ดิไอ้แม่
จะ
น้อย ไงนะมึงคิดอย่างนี้นะไอ้ลนนะ วันนี้กูอารมณ์ดีว่ะ
อารมณ์ดีเลย
สุดยอดเลยว่ะ เงินเดือนไม่ออกเลยเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงเอาไหม
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
ให้ถ่าย
กูพูดจริง
จริงไหม
พูดจริงๆเลยอ่ะจริงๆเลยอ่ะ
จริงๆเลยเออโอ้ใจดีจัด
อยากกินมั้ยล่ะ
อยากกินดิ
ไป
เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงใครดีกว่า
โอ้โห กูเห็นมีร้านเป็ด
ฮะ
อยากกินเป็ดว่ะ
อยากกินเป็ด
เออ
ไม่เอาค่ะอยากเล่นบ้านลม
เดี๋ยวค่อยกลับมาเลยพาไปเล่น เห็นไหมอ่ะเอาไปนี่ไว้ก่อน
เออ
ถือไว้
ทำไม
ถือไว้ให้มันมั่นไป
นี่แกจะไปมีเรื่องกับใครเขาเปล่าเนี่ย เอาแกเอามีด
มีลงมีเรื่องอะไรหน่อยลน
เอามีดไปทำไม
กูจะไปกินข้าวกับมึงนี่ไง
แล้วแกใช้มีดกินไง
โอ้โหมึงนี่เวลามึงไปกินใช่ไหมกูสั่งเป็ดมาตัวใหญ่งี้
อ่า
แล้วโหมึงกินไม่หมดไง
โอ้โห
จะได้เฉือนเฉือนเฉือนเอาเนื้อคอกลับไปกินบ้าน
อ้าว
เออ
อย่างนั้นเอง
เอออย่างนี้
ไม่ได้มีเจตนาอื่น
ไม่มีไม่มี
ขอโทษเข้าใจผิดไปหน่อย
อ่ะ จะไปอ่ะ
จ้ะ
เออเออชวนกันไป
เออเอยไปถูกแข่ง
ไอ้ลน
อยากถูกแทงที่ตาเขา
มึงจะออกจากบ้านมึงร้องอะไรให้เป็นสิริมงคลหน่อยได้ไหม
ได้
ไม่เอาถูกแทงนะ
ก็พอกาเมาจะมีเรื่องเลย
เฮ้ยโอ้โหอย่าไปมีดิ
ไม่ได้เราคนละร้อน
เออชวนกันไป
อ้างเอ้ยไปติดคุก อยากติดคุกจังเลย
ไอ้ ไอ้ลน กูอยากนอนบ้านกูไม่อยากไปติดคุก
อ้าวแกร้องเองเลยไหม
มึงไม่ต้องร้องกูร้องเอง
อ้าว
เออชวนกันไป เออไม่อยู่ช้า เออ ไปขาขนาด
อะไรนะ
อยากกินแกงผักกาด
อ๋อ นึกว่าจะไปมีเรื่องกับใครเขา
และแล้วขุนหารก็